มันก็เป็นเรื่องที่แปลกดีนะแล้วก็ประหลาดด้วยแบบS1000 3คันคนอะไรครับ S1000 3คันไม่มีใครเขาทำกันหรอก <laughs> คันนี้เป็น S1000 คันที่3แล้ว กลางคืนเนี่ยบอกเลยสว่างมากนะครับทิ่มตาแตกเลยนะเห็นว่ามีระบบไอ้นี้ด้วยระบบอะไรนะ slide control หรอแบบว่าเหมือนเวลาเราเข้าโค้งอ่ะแต่เราหักล้อไปอีกฝั่งหนึ่งอะเข้าใจปะเหมือนอารมณ์ drift อ่ะแต่ผมก็ไม่กล้าขับแบบนั้นหรอกครับ โอเค ไฟเลี้ยวมันก็จะอยู่ข้างในเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวให้ดู สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TTS 1000RR ด้วยนะครับหลังจากที่ผมได้รถมา เกือบ3อาทิตย์แล้วนะกับเจ้า S1000RR ปี 2023 เนี่ย ซึ่งก่อนหน้านี้ผมยังไม่ได้ออกมาพูดเลยว่าทำไมถึงจะต้องเปลี่ยนคัน ทำไมถึงเลือกตัวนี้เพราะอะไรก่อนหน้านี้อย่างที่ผมเคยบอกไปอ่ะผมขับมาตั้งแต่เจ้าตัวฉลามแล้วนะไอตัวฉลามปี 2016 ตัวที่มันไม่มีลาย RR ตัวใหญ่นะอันนั้นคันแรกของผมเลยนะตัวบิ๊กไบค์อ่ะแล้วก็คันต่อมาก็มีไอตัวบาทูนะตัวบาทูเนี่ยคันที่2แล้วก็มีเจ้าตัวล่าสุดเนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่าปลาสวาย ตอนที่มันเหมือนฉลามหัวค้อน น้องต้องเสียใจแย่แน่ๆเลยครับมาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนะว่ามีอะไรบ้างแต่ผมอาจจะพูดไม่หมดนะครับเพราะว่ากูไม่ใช่เซลล์ไอ้เหี้ยกูไม่สามารถจำทุกอย่างได้นะผมแค่เห็นจากที่ตาเห็นแล้วก็ ดูข้อมูลมานะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมาบ้าง ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะเพราะว่าผม ไม่ใช่เซลล์ไอ้เหี้ย กูเป็นคนขับ กูไม่รู้ทั้งหมดหรอกว่ารถมันเปลี่ยนแปลงอะไรมาบ้างเอาที่ตากูเห็นแล้วกันที่ผมจำได้อะนะคือที่ผมเปลี่ยนมาเจ้าคันเนี้ย หลักๆเลยมัน ครบ และจบกว่าคันก่อนนะครับเหมือนปี 2020 อะมันเหมือนกับเพิ่งจะเปลี่ยนเกณฑ์ใหม่อะเนาะแบบว่าเปลี่ยนร่างใหม่อะผมเรียกว่าเปลี่ยนร่างใหม่แล้วกันมันซึ่งมันยังไม่ครบถ้วนนะของมันยังไม่เข้าที่เข้าทาง มันเหมือนกับเป็นรุ่นแรกอะเข้าใจปะอารมณ์เหมือนอะไรอะอารมณ์เหมือน S1000 ปี 2010 อะนึกถึงภาพ S1000 ปี 2010 ดิที่คันสีเทาๆสมัยก่อนอะเนาะ มันก็จะเป็นแบบอีกแบบนึงแล้วพอผ่านมาอีก3ปี4ปีมันก็จะเป็นอีกแบบนึงอะเนาะนะครับอารมณ์เดียวกันแล้วคือเจ้าโฉม 2020 เนี่ยมันราคา 900,000 ซึ่งคันเนี้ยล้านหนึ่งเนี่ยเพิ่มมาอีกแสนเดียวเองนะครับเพิ่มมาอีกแสนเดียวได้ของที่เพิ่มมาแบบเปลี่ยนแปลงที่มันอัปเดตแล้วก็ดีขึ้นทันสมัยขึ้น10 กว่ารายการอะเปลืองตังค์ด้วยดีด้วยมาเดี๋ยวลองมาดูกันนะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมาจากโฉม ปาโทบ้างหลังจากที่ผ่านมา3ปีแล้วก็ออกเป็นตัวนี้นะครับชิ้นแรกเลยนะที่แบบเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยนะ มีปีกวิงเลตมานะครับให้มา ปีกนี้ก็ถ้าเกิดไปใส่กันเองก็10,000 กว่าบาทแหละปีกอะแต่อันนี้มันเป็นของตัวรถเลยไงไม่ได้ใส่แยกนะครับ มีปีกมายันข้างหน้าเลยเขาออกแบบมาใหม่นะครับตรงนี้ก็ สวยเลย จริงๆตรงนี้มันไม่มีไงเขาทำยาวออกมานะครับครอบมาหมดเลยนะครับตรงนี้ปีก winglet นะครับไว้เพิ่มแรงกดอากาศนะ เวลาเราขับความเร็ว200เนี่ย มันกันไม่ให้ล้อหน้ายกอะไรด้วย แต่สุดท้ายมันก็ยกล้ออยู่ดีไอ้เหี้ยถ้าคนจะยกมันก็ยกอยู่ดีอะแต่มันก็สวยนะมันสวยดีนะเพิ่มแรงกดหน้าไง แต่กูไปเปลี่ยนคาร์บอนไปแล้วเปลี่ยนบางคนเป็นคาร์บอนทีนี้หน้าเบาเลยทีเนี้ย หน้าเบาขึ้นเลยนะผมไปใส่คาร์บอนมานะครับชิ้นเก่าถอดออกมาแล้วส่วน fairing ตรงหน้านะครับ fairing ตรงหน้าแล้วก็ข้างๆเนี่ยมันยังเหมือนเดิมนะแต่มีตรงคีบนะครับที่เปลี่ยนไปกูก็ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมนะตรงเนี้ย เหมือนอะไรสักอย่างแบบแบนๆอ่ะมันไม่ค่อยเป็นฉลามมาเท่าไหร่เลยแต่ก็นั่นแหละเขาออกแบบมาใหม่นะครับตรงไหนอีกอะเดี๋ยวผมหาดูตรงเบาะนะครับตรงเบาะท้ายเนี่ยเขาออกแบบมาใหม่รูปทรงเนี่ยสวยขึ้นมั้งสวยแล้วแหละออกแบบมาใหม่ตรงท้ายเนี่ยคือตอนท้ายเดิมอ่ะของ 2020 อ่ะนะ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะสูงห่างกันเยอะเลยนะครับสูงห่างกันเยอะเลยซึ่ง มันอาจจะ ทำให้แบบรู้สึกว่าที่นั่งมันเล็กหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้ครับที่นั่งมันพื้นที่มันอยู่ในระดับเดียวกันแล้วนะครับมันก็อาจจะดูที่นั่งใหญ่ขึ้นหรือเปล่าแต่ก็ไม่ใช่เบาะมันก็เล็กเหมือนเดิม ตรงนี้ไฟท้ายเขาออกแบบมาใหม่นะครับก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะท้ายสั้นลงนะครับแต่สั้นยังไงก็ไม่ถูกใจคนขับอยู่ดีเชื่อเลยว่าเดี๋ยวสักพักคนใช้งานน่ะก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นท้ายพับอยู่ดีนะครับมันสั้นไม่พอ <laughs> เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูดิ โอเค ไฟเลี้ยวมันก็จะอยู่ข้างในเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวให้ดู กลางคืนเนี่ยบอกเลยสว่างมากนะครับทิ่มตาแตกเลยนะ แล้วก็ได้ข่าวมานะครับว่าสวิงอาร์มเนี่ยเขาเพิ่มระยะ ออกมาด้วยนะครับก็คือยืดออกมาแต่ก็ไม่ได้เยอะนะเพื่อให้หน้ามันนิ่งอ่ะเรียกง่ายๆเลยแบบว่าช่วยให้น้ำหนักอะครับกดไปที่ด้านหน้ามากกว่าเดิมหน้ามันจะได้ไม่ยกแต่สุดท้ายมันก็ยกอยู่ดีข้ามไป <laughs> แล้วก็ต้องแผงคอด้วยนะครับเขาปรับองศาเพิ่มขึ้นมานะเวลาเลี้ยวพลิกรถอะไรเงี้ยมันจะได้ฉับไวเพิ่มขึ้นอันนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วก็ มีตัวของแบตเตอรี่อ่ะเขาใช้ของแบตเป็นตัว M1000 เลยนะ M1000RR นะครับเขาเอาแบตของตัว M1000RR คันละล้านกว่าบาทอ่ะเอามาใส่ในตัวนี้ด้วยนะครับเห็นว่ามีระบบไอ้นี้ด้วยระบบอะไรนะ slide control หรอแบบว่าเหมือนเวลาเราเข้าโค้งอ่ะแต่เราหักล้อไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเข้าใจว่าเหมือนอารมณ์ drift อ่ะแต่ผมก็ไม่กล้าขับแบบนั้นหรอกครับเสียวนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสไลด์เหรอเข้าโค้งปุ๊บแต่เราไม่ได้หักล้อตามโค้งไงเราหักล้อไปอีกฝั่งหนึ่งให้ท้ายมันสะบัดอะเนาะมันเรียกว่า drift หรือเปล่า drift <laughs> แล้วก็มีระบบ Dynamic Traction Control ด้วยนะครับที่เขาใส่เข้าไป เวลาออกจากโค้งเนี่ยแล้วเปิดคันเร่งอะครับมันจะได้เนียนเนาะแบบว่ามันมั่นใจขึ้นแบบมันไม่สะบัดอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แล้วก็มี ตัวเบรกเขาเรียกว่า brake assist หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่าตอนที่เราอยู่ตรงทางชันหรือว่าทางเนินทางไหลอะไรพวกนี้ครับเราไม่ต้องไปกำเบรกไม่ต้องไป เหยียบเบรกตลอดเวลาไงเราแค่กำจึกเดียวนะครับมันก็รู้เรื่องแล้วอันนี้ยังไม่ได้ขับไงมันต้องสตาร์ทก่อน เนี่ยเวลาเรา กำเบรกไปอ่ะมันจะขึ้นสีเขียวนะครับตัว H อธิบายง่ายคือเหมือนการล็อกเบรกครับแบบว่าไม่ให้รถไหลแล้วพอเราใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ออกตัวเนี่ยมันก็จะหายไปเองนะครับมันมีประโยชน์นะแบบว่าเราไม่ต้องไปกำเบรกเหยียบเบรกตลอดเวลาไงแบบ ผ่อนคลายนั่งดีดนิ้วลำบนรถได้อะไรเงี้ย cruise control นะครับแล้วก็มีอุ่นมือด้วย ไอ้ตัวแผงคอเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรที่เขาใส่กันเข้ามาเพิ่มเนี่ยครับ มันทำให้กูแบบว่าเอื้อมลงไปหมุนกันสะบัดยากมากนะหลายๆอย่างผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ระบบภายในเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมาหลายอย่างมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะมันชาร์จแบตได้ด้วย ชาร์จแบตได้ <laughs> ด้านหลังอะของตัวรถน่ะมันมีที่เสียบ USB ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเอาให้ดูเทียบบอกก็เล็กยิ่งไหมช่องเก็บเนี่ยผมอยากให้เขาขยายมากเลยเนี่ยไหนวะ นี่นะครับ ชาร์จแบตได้ มันหมุนไม่ได้หรอวะ ชาร์จแบตได้แต่ใครไม่ <laughs> อีโทรศัพท์กูใส่ได้ปะถามจริง มันใส่โทรศัพท์ได้เหรอวะ <laughs> ช่างใส่ได้ไม่ได้นะแต่เขาใส่มาแล้วเราก็ต้องใช้เป็นประโยชน์หน่อย เบาะอ่ะ <laughs> ผมติเรื่องเบาะนิดนึงเบาะท้ายเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนเป็นเบาะแบบเบาะเดี่ยวอะนะ ตรงเนี้ยมันต้องขันน็อตออกเว้ยแล้วก็เอาไอ้ตัวชิ้นนี้ทั้งชิ้นเลยนะพอขันน็อตออกแล้วอะเราก็ดึงสีแดงขึ้นมาทั้งชิ้นเลยนะครับแล้วมันจะมีสีแดงแบบนี้อีกอันหนึ่งอะที่แบบเป็นเบาะจิ๋วๆนั่นแหละ นะ เวลาเปลี่ยนก็ลำบากนิดนึง อุ้ยอันนี้กดไม่ได้เลยเหรอโคตรเท่ไม่ต้องบิดกุญแจเลย เวลาปิดนี่แค่กดบอกก็ปิดให้แล้ว ตัวปั๊มเบรกมันเปลี่ยนรูปทรงมานะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนเพื่ออะไร <laughs> นี่ ปั๊มตัวเดิมอ่ะมันจะไม่ใช่ทรงนี้ไงมันจะเป็นทรงของ เหมือนกับตัวขาวสีขาวเลยครับตัว S1000 คันสีขาวอ่ะที่มันเป็นปั๊มสีฟ้าแต่นี่เป็นสีดำธรรมดาดำด้านถ้าเอาไปทำสีฟ้านี่คือเหมือนของแต่ง M เลยนะครับชิวตัวเนี้ยมันโด่งขึ้นนะเพื่อการลู่ลมอะไรของเขานี่แหละมันเรียกว่าลู่ลมแล้ว <laughs> ลมแหวกลมเนี่ยนะ ชิวมันสูงกว่าตัวเดิมเยอะเลยนะครับ แต่สุดท้ายกูก็เปลี่ยนอยู่ดีชิวใส่มันไม่ได้ ต้องใส่แบบสีลุ้งเมจิคอลอะไรอย่างงี้ 18,000 <laughs> หาเรื่องเสียตังค์อีกแต่มันดีนะผมว่ามันดีกว่าคันเก่าเยอะเลยละเพราะว่าชิวมันสูงมาก แต่ถ้ามองจากด้านหลังอะมันเหมือนชิวมืดเลยเว้ยแบบสโมกเลยอะ ก็เป็นเรื่องที่แปลกดีแต่พอมองข้างหน้าเป็นชิวใสเว้ย นะ มีตรงไหนอีกอะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีตรงไหนบ้างอีกบ้างแต่มันก็เปลี่ยนแปลงเยอะนะแค่นี้ก็ประมาณกี่อย่างแล้วเดี๋ยวผมนับก่อนมีชิว1ปีก2คีบ3ท้าย4ไฟท้าย5สวิงที่มันยืดขึ้นสวิงอาร์มที่มันยืด6องศาแผงคอ มีที่ชาร์จแบต มีปั๊มที่มันเปลี่ยนรูปทรง ก็10กว่าอย่างอ่ะมันมีระบบภายในอีกนะครับที่มันเพิ่มเข้ามาแต่ผมพูดไม่หมดหรอกเพราะว่า มันเยอะไอ้แค่กูจำไม่หมดหรอกแล้วก็มีตรงแฮนด์ ตัวนี้ปุ่มนี้ปุ่มโน้นนะครับ ที่เพิ่มเข้ามา ก็อย่างที่บอกแหละนะที่ผมเปลี่ยนคันเนี่ย แต่แฮนด์โฉมเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยสวยนะโฉม2020มันจะสวยกว่าเพราะมันมีรูๆตรงนี้มันจะมีรูๆไอ้ตอนอันนี้มันแบบตื้อๆไปหน่อยนะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละนะที่ผมเปลี่ยนคันมาคันเนี้ยเพราะว่ามันครบจบกว่ามันมีทุกอย่างพร้อม แบบว่าดีขึ้นนะรวมถึงแรงม้าที่มันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับได้ข่าวว่าเพิ่มมา3แรงม้ากับเงิน100,000ที่เพิ่มมาเนี่ยผมว่าคุ้มนะ คุ้มนะครับ แล้วก็มีหลายคนนะครับที่ถามผมกันเข้ามาเยอะมากว่าทำไมถึงยังขับ S1000 เหมือนเดิมทำไมไม่ไปซื้อ S2 Ducati ก็มันแพงอ่ะไอ้เหี้ยมันแพงนะครับมันค่าใช้จ่ายมันสูงแค่ค่าของแต่ง S1000 กูก็จะอ้วกแล้วอ่ะชิ้นนึงอ่ะแล้วถ้าเป็น Ducati S2 เนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงกว่านะครับรวมถึงทั้งแบบค่าดูแลอะไรพวกเนี้ยค่าน้ำมันก็สูงกว่าอีก ผมเลยยังชอบ S1000 อยู่มันก็เป็นเรื่องที่แปลกดีนะแล้วก็ประหลาดด้วยแบบS1000 3คันคนที่อะไรครับ S1000 3คันไม่มีใครเขาทำกันหรอก คันนี้เป็น S1000 คันที่3แล้วก็นั่นแหละอย่างที่บอกมันชอบจริงๆอ่ะถ้าเกิดไม่ได้ชอบไม่ได้รักไม่ได้หลงไหลนะก็ซื้อไม่ได้หรอกนะครับ ตัวแรกก็เป็นฉลามปี 2016 ตัวที่2ก็เป็นโฉมมา2020มันเป็นตัวบาโทแหละอันนี้ก็คันที่3แล้วนะถ้าถามว่าแบบถ้าปีหน้ามีออกมาอีกจะเปลี่ยนไหมคูไม่เปลี่ยนแล้วใครมันจะบ้าเปลี่ยน S1000 4คัน5คัน อันนี้ก็เป็นคงเป็นคันสุดท้ายของผมแล้วแล้วก็ถ้าอนาคตวันข้างหน้านะแบบถึงวัยที่ผมจะต้องปวดหลังอะละ วัยที่กูปวดหลังอะกูก็ต้องไป ขี่ GS แล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังซิ่งกับ S1000 อยู่แล้วก็อย่าลืมนะถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามชมไว้ด้วยอาจจะพูดถึงหน้าจอด้วยนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้พูดถึงเรือนไมล์เลยแล้วก็ล้อท่อ AR ล้อท่อล้อใส่ท่อนี่แหละ มีใส่คาร์บอนแต่งเสร็จแล้วว่าประมาณ 2-3 แสนนะครับที่ดูไว้นะเดี๋ยวเดือนหน้าผมจะใส่ท่อและรอท่อเข้าไทยก่อนนะตอนนี้ยังไม่มาเลยและนี่แหละครับที่คือเหตุผลที่ผมเปลี่ยน คันนะครับเป็นตัวโฉมล่าสุด
Let you in, but it's too late now.